สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกๆท่านกันเลยนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะคะ ช่วงนี้แอดอัดคลิปอยู่นะคะ ก็ อ่า ฮานอยกำลังมานะคะฮานอยกำลังมารอบแรกอ่าเฉพาะกิจก็เข้าที่สองห้านะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ใครที่สามารถซื้อได้เนาะแอดนึกขึ้นได้แล้วแอดลืมแอดลืมเดี๋ยวแอดจะ ให้อ่า ลิงก์นะคะ ให้เข้าไปในในตัวนั้นนะที่แอดเคยไปอ่าเคยไปไลฟ์สดด้วยนะคะเขาจะมีให้ให้ซื้อเนาะให้เสี่ยงดวงกันนะคะแอดก็ลืมไปในไลน์ <laughs> ในไลน์บอกซื้อเฉพาะกิจไม่ได้นะคะเสียดายมากเลยเข้าทุกวันนะคะ ก็เออเดี๋ยวแอดให้ไปในไลน์แล้วกันเนาะลิงก์นะคะ แต่จะแชร์ลิงก์ให้แล้วกันเนาะ อ่ะส่วนนะคะส่วนส่วนส่วนนะ ลาวสามัคคีลาวกาชาดนะคะเมื่อวานลาวกาชาดของเราเข้าที่ศูนย์เจ็ดนะคะได้ที่ตัวกลับเนาะก็ยินดีด้วยแต่แอดไม่ได้เน้นให้นะคะทุกคนนะแต่ถ้าใครจับทุกตัวก็ยินดีด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ก็จะเป็นที่เด่นสามและเด่นที่สี่ค่ะ สามหก สามเจ็ด สามแปด สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดขอให้เข้าขอให้โดนนะคะอ่ะขออนุญาตกลับหัวให้ด้วยนะเออก็เน้นตัวที่มันกลับหัวนี่แหละทุกคนชอบนะหกกับเก้านะ <laughs> อ่ะสามเจ็ดสี่เจ็ดนะคะปวดไหล่มากเลยทุกคนทำงานหนักนะคะทุกคนอืม อยากจะไปนวดอยู่เหมือนกันแต่ค่านวดก็แพงแพงทุกคน <laughs> ชั่วโมงละห้าสิบปอนด์อ่ะ ห้าสิบห้าสิบห้านะ ถ้าเจอคนที่นวดดีก็ดีไปนะคะ ถ้าเจอคนที่นวดไม่ดีก็นะคะไม่ดีนะทุกคนนะก็ที่ต่างประเทศเนาะมันก็เลยแพงนะคะเก้าและ หนึ่งนะคะเก้าและหนึ่งเนาะ เมื่อวานสามัคคีของเราได้ที่รูดสองนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะเออมีให้สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เก้านะคะเออมาสอง เจ็ดเออนะคะเจาะไม่ถึงนะคะก็ขออภัยกันหลายๆเนาะพี่น้องจ้า อ่าวันนี้ก็ขอให้เข้าขอให้โดนสายเจาะนะคะใครไม่ชอบนะคะก็เอาตัวเด่นนะคะไปจับกับตัวเลขที่ชื่นชอบกันได้เลยเนาะตัวเลขมีสูงและมีต่ำนะคะทุกคนในวันนี้นะคะ เก้าและหนึ่งนะคะวิ่งรูดเนาะ หกกับเก้าก็ระวังกันด้วยนะคะแอดไม่ชอบเบิ้ลนะแต่สูตรมันมีเบิ้ลนะเบิ้ลหนึ่งหนึ่งก็ไม่ค่อยมาหรอกนะใครจะเปลี่ยนเป็นหนึ่งเป็นเจ็ดก็ได้นะหนึ่งเจ็ดเออหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะก็แล้วแต่ความชื่นชอบนะแต่สูตรมันมาแบบนี้นะคะแอดก็ไม่ได้รู้นะมันจะเข้าไม่เข้านะคะตัวเจาะบางครั้งเราก็หลุดนะคะก็หลุดอยู่นะตัวเจาะนะคะส่วนตัวเด่นก็มีเข้ามีหลุดเช่นกันนะคะทุกคนนะชื่นชอบก็นำไปเป็นแนวทางนะคะระวังหกและเก้านะ ถ้าใครคิดว่าหกกับเก้ามันตัวตัวเดียวกันเนาะก็ลองหยิบยกตัวที่แอดเจาะให้หรือ กลับหัวตัวที่พี่ๆเพื่อนชอบแล้วกันนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะแคปหน้าจอค่ะเดี๋ยวแอดให้แคปหุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี แอดให้ในคลิปของรวมลาวแล้วนะคะแต่สำหรับใครที่ไม่ได้ดูรวมลาวนะคะก็อ่ะ แปะให้นะคะทุกคนนะ ก็เข้าดีต่อเนื่องอยู่นะคะดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะอ่าเมื่อวานนี้อ่าดาวโจนส์ก็เข้าวิ่งรูดเหมือนกันนะคะได้วิ่งรูดเนาะก็เสียดายนะคะเสียดายไม่เข้าตัวเจาะนะคะทุกคนนะแต่วิ่งรูดก็ยังดีกว่าไม่เข้าเลยนะทุกคนนะสำหรับสายวิ่งสายรูดก็มีเฮกันไปนะคะแต่สำหรับสายเจาะก็ขออภัยกันด้วยสำหรับคนที่ทุนน้อยนะคะก็ขออภัยกันนะคะแต่ไม่ต้องเชื่อแอดทุกตัวนะคะตัวเจาะเนาะถ้าชื่นชอบตัวเลขตัวไหนก็ลองหยิบยกนะคะกับตัวเด่นของแอดแล้วกันเอาไปคู่กันดูนะคะถ้าเราจะถูกซื้อตัวไหนมันก็ถูกเนาะทุกคนเนาะขอให้ทุกท่านมีดวงและถูกรางวัลกันทุกท่านเลยนะคะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จากแคปหน้าจอเนาะนะคะ อาส่วนลาวเอ็กซ์ตร้าเราหลุดหลายวันแล้ววันนี้แอดมีเวลานะคะเดี๋ยวแอดคำนวณคำนวณย้อนหลังดูปรับสูตรขึ้นมานะคะเพราะว่าสูตรนั้นมันเข้ามานานมากแล้วทีเนี้ยมัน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 หลุดมันมาหลุดนะคะมันจะจับไม่ได้นะสูตรในแต่ละสูตรนะคะทุกคนในแต่ละแนวทางเนาะถ้าเกิดว่ามันเข้าเข้าดีต่อเนื่องแล้วโอกาสความเสี่ยงที่มันจะหลุดก็มีค่อนข้างเยอะนะคะไม่มีสูตรไหนที่อยู่เป็นอมตะนะคะทุกคนเหมือนชีวิตคนเรานี่แหละนะคะเหมือนชีวิตคนเรานี่แหละเนาะนะคะเกิดมาแล้วก็ดับไปเช่นกันเนาะทุกคนนะอ่ะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะลาวเอ็กซ์ตร้าพรุ่งนี้ตามต่อเฮงๆปังๆกันนะคะวันนี้หลุดก็ขออภัยกันหลายๆนะคะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เลยจ้าเจอกันใหม่จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ